ผลไม้ น้องๆครับ ในบทเรียนนี้พี่มะตูมกับพี่ส้มโอจะพาน้องๆไปรู้จักประโยชน์ของการรับประทานผลไม้ทุกๆวัน ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ แตงโมเป็นผลไม้มีเนื้อสีแดงสด มีวิตามินและแร่ธาตุมากมาย เนื้อของแตงโมมีน้ำอยู่มาก ทำให้เย็น เมื่อรับประทานแล้ว หวานชื่นใจ ช่วยคลายร้อน เราจึงนิยมรับประทานแตงโมกันในช่วงเวลาอากาศร้อน มะละกอเป็นได้ทั้งผักและผลไม้คือ ผลดิบนำมาทำเป็นผัก ผลสุกรับประทานเป็นผลไม้ มีวิตามินและเกลือแร่ต่างๆมากมาย เมื่อรับประทานเป็นประจำ จะช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟัน และกระเพาะอาหารอักเสบ ช่วยย่อยอาหาร และช่วยให้น้องๆขับถ่ายได้ดีนะครับ มะม่วง น้องๆครับ มะม่วงรับประทานได้ทั้งผลดิบและผลสุก มะม่วงมีหลายรส เช่น มีรสเปรี้ยว รสหวานมัน รสหวานหอม มะม่วงมีประโยชน์มากมาย เช่น มะม่วงดิบมีวิตามินซีมาก ช่วยป้องกันหวัดนะครับ มะม่วงสุก ช่วยบำรุงสายตา และช่วยในการขับถ่ายได้ดีเช่นกันนะครับ ส้มเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวและรสหวาน เหมาะสำหรับรับประทานสด หรือทำน้ำส้มคั้นดื่ม ส้มเป็นผลไม้ที่มีแร่ธาตุและวิตามินมาก จึงช่วยป้องกันโรค เช่น โรคหวัด โรคเลือดออกตามไรฟัน และช่วยให้น้องๆขับถ่ายได้ดีด้วยเช่นกันนะครับ แอปเปิ้ลเป็นผลไม้ที่มีทั้งรสเปรี้ยวและรสหวาน มีประโยชน์คือ ช่วยป้องกันโรคมะเร็ง บำรุงหัวใจ ป้องกันโรคความจำเสื่อม ช่วยบำรุงผิวไม่ให้เหี่ยวแห้ง และช่วยให้น้องขับถ่ายได้ดีเช่นกันครับ องุ่น เป็นผลไม้ที่มีทั้งรสเปรี้ยวและรสหวานอร่อย องุ่นเป็นผลไม้ที่มีวิตามินและเกลือแร่มาก เมื่อรับประทานทำให้ร่างกายสดชื่น ช่วยป้องกันโรคเช่น โรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคความจำเสื่อมด้วยครับ ชมพู่เป็นผลไม้ที่มีทั้งรสหวาน เปรี้ยว หรือฝาด การรับประทานชมพู่มีวิตามินหลายชนิด จะช่วยป้องกันโรคหวัด ช่วยบำรุงสายตา ช่วยให้แผลหายได้เร็วขึ้นนะครับ ทุเรียนเป็นผลไม้ที่มีขนาดใหญ่ มีเปลือกแข็งมาก เนื้อทุเรียนมีรสหวานร้อน ใช้แก้จุกเสียดแน่นท้อง ให้ความร้อนกับร่างกาย ช่วยบำรุงกำลัง แก้โรคผิวหนัง ทำให้ฝีแห้ง และขับพยาธิไส้เดือนด้วยนะครับ เงาะ เงาะเป็นผลไม้รสหวานอร่อย การรับประทานเงาะช่วยป้องกันโรคเช่น โรคหวัด โรคมะเร็ง มังคุด เป็นผลไม้ที่มีเปลือกหนา แข็ง สีม่วงเข้ม แต่เนื้อภายใน สีขาว รสหวานเย็น เมื่อรับประทานจะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกระดูก ช่วยลดการแพ้ และการอักเสบของบาดแผลด้วยนะครับ สตรอเบอรี่ เป็นผลไม้ที่มีสีแดงสด มีทั้งรสเปรี้ยวและหวานหอมอร่อย เมื่อรับประทานจะช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิวให้สวย มีวิตามินซีมาก และช่วยป้องกันโรค เช่น โรคมะเร็งนะครับ น้องๆครับ ประโยชน์ของผลไม้ต่างๆ ที่พี่ไม่ได้พูดถึงยังมีอยู่อีกมากมาย น้องๆจึงควรรับประทานผลไม้บ่อยๆ และควรจะเลือกรับประทานผลไม้ที่หาได้ง่าย มีขายตามท้องตลาด หรือเป็นผลไม้ที่มีอยู่ในชุมชนของเรานะครับ